อ่ะ เล่นเลยตาเนี้ย
ได้ อันนี้ แต่รู้ว่าตัวนี้มันคือตัวเสียเงิน ขอได้ขอดูก่อนได้ไหม อ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยตรงนู้นตรงนู้น ยิงอะไร reload reload ปืนก่อนปุ่มไหน ปุ่ม R reload อ่ะ
กระโดดใช่ไหม เอ้ย
เจอนะเจอนะ ซ้าย
ยิงไม่ถึงเลย
โอ้โหนู่นนู่นอยู่นู่นยิงยิงยิง
Last player standing. Spike down A.
เมื่อกี้ก็ยิงอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่บาส
ใครอ่ะ ใคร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  ใครใคร
ออกไปเจอนะออกไปเจอนะ เดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้โดนยิง
โดนยิงอ่ะ โดนยิง นี่ขอเป็นดาบเลยแล้วกัน อย่าไม่น่ายิง
ถือปืนติดยิง เล็งเล็งจ่อสมองไว้เดี๋ยวต้องมีคนเดินทะลุมา
ไป ไปยูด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 ู
ให้มาจะได้ยิงไม่มีใคร
ใครมาก็ยิงเลย
เฮ้ย
You will not kill my
พอแล้ว
Player standing.
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมกู แผดปิดเหลี่ยมวะ
เหี้ยกูบอดเลยเมื่อกี้ Heaven A ได้นะ
กินได้แบบ ซีบัส C บัส C บัส C บัส
โอ้ยกระสุนหมด
Last player standing.
One back side.
Off your feet.
One enemy remaining.
ป่าดิ
You're right.
Last player standing.
เฮ้ยอร่อยเฉยอย่างเงี้ย พี่ไอ้พี่ยอด
น่าจะเสียสักที ไอ้เหี้ยนึกว่าเลยกระโดดสองทีสัตว์ หายละไอ้เหี้ย ไม่นะเพื่อน เอาอุ้ยอุ้ย อุ้ย ฮ่าเรา อ้าวอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันจุกจิกไปหมดเลยวะ
มันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เอาหมด มามาบอมให้แล้วมาบอมให้แล้ว
เดี๋ยวนะ mark ไหนเนี่ยพี่
บินสอง mark วะสอง
Last player standing.
เดี๋ยวนะพี่ไอ้ mark วะเนี่ย
มีธงหนึ่งแล้วก็มีด้านหนึ่ง
สี่สองสามสี่ mark ไอ้งง
Standing in between us and victory.
กูกูเห็นแดงนี่เล็งแบบไปจุดแบบว่าไล่ตามเส้นป่าสมองสมองแทนที่ไม่ประมวล
ที่เหนื่อยว่ะ
เจ็ดเจ็ดทะลุไปกลางแล้วพี่
โอ้โห หายละ
แดนไวจัดเลย
ไอ้เหี้ย เอเข้าเอเข้า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งแบบไป เอแล้วเอ โอ้โหมันกระโดด เจ็ดซาก
โอ้ไอช็อตไอช็อตไอช็อต
แล้วมึงไม่ขาวเฉยเลยวะ โอ้โห
ไปดูเฉยๆก็พี่กัน
แม่เพิ่งดูคลิปมาเฮีย เพิ่งดูคลิปมาแล้วแบบขอสักหน่อยเว้ย What อะไรวะเนี่ย โดเนทฮิม โอ้ยเฮียอะไรนักหนาเนี่ยเฮียเทพ
ไปเดาพี่สารเนี่ยต้อง
วิ่ง ยิงคนข้างหลังไม่เป็น รอดปะครับ รอดปะวะ พี่ลืมไปมันยังไม่ระเบิดครับโอ้ my lord มันยังไม่แตกนี่หว่าเจ็ตมันออกมาแล้วครับโอ้โห
Player standing.
แม่งวิ่งใส่เลย
โอ้ my god
If you come back, we kill we win this one.
เฮ้ย
No, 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 I go in.
โอ้ยเฮีย มึงใครเนี่ยไอ้เฮีย
Stick it.
ปัง
ไอ้ไอ้ผมเดินผ่านผมร่วง
เอ้า เฮ้ย อะไรอะเอ้า เอ้า
คนสวยนะฮะ
What the fuck bro? บ้านแท็กอะไรวะเนี่ย
Last player. Spike plant. Spike planted. Last player standing. One enemy.
แม่งเอ้ย เฮ้ยขาวอมเราบอมตก ห้องเป็นลิงเหรอสัตว์
Last player standing.
ทำไมรถเป็นระเบิดเร็วจังวะ โอ้โหไม่กระโดด รอให้ I heard no one.
ไม่มีหรอ
Call call call. Why did not buy?
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งบางโดนไม่ให้แท็ก
มันดื้อเหรอ
เออเย็ด
แบ็คแบ็ค
เอ้า ไอ้ มันกระโดดเฮียแยบเข้าไปกบเหรอไอ้สัตว์เย็ดเค
เดี๋ยวควันให้เดี๋ยวควันให้รอแป๊บรอแป๊บ ควัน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 สองวิรอนึงนะ
อย่าพี่บูมไปอย่าพี่บูมไป ไม่นะ
สวยพี่เอ้ยสวยรู้งานรู้งานพี่เอ้ย
ชิวมิดชิว
จางไหลจริงๆโอ้โห
กำลังไปคอจ้า
One enemy remaining.
ช่วยด้วยพี่ตัวนี้เอง
ที่แฟดที่แฟดที่แฟด
แล้วเป็นพี่
อะไรครับเนี่ย
กูกล้ามาแล้วกูกล้ามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไซเฟอร์แม่งยังวะ
เดี๋ยวผมจะปล่อยรองเท้าสองเขาที่ไปเรามาห้าพี่
โอเค
เราไป
แต่เราเข้ามาห้าจริงไอ้เหี้ย
จริง ไป
แฟด แฟดลงไปหนึ่ง
แม่งแม่งแตก
แฟดลูกที่สองขาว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 มันขาวแฟดอีก สวยนั่นแหละตายหมดโอ้โห แบบทีนึง เรียบร้อย เออ จริงจริง คิดว่ามันไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำเนี่ยพี่
ใช่หรอ ว้าย โอ้โห